เราข้ามมาที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้างนะครับ คู่เอกนั้นเมืองทองบุกไปถล่มบุรีรัมย์ไปถึง 3-0 ด้วยกันนะครับ ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเมื่อวานนี้คู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแค่ 9 นาทีนะครับเคโตซิวายิงให้กับเมืองทองขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วนะครับต้องบอกว่าทำให้แฟนบอลของบุรีรัมย์กว่า 33,325 คนอึ้งกันทั้งสนามนะครับจากนั้นนาทีที่ 16 นะครับแนวรับของบุรีรัมย์ไม่ดีขึ้นนะครับพลาดลูกนี้นะครับทำให้ทางเมืองทองนั้นหนีไปเป็น 2-0 นะครับดูครับลูกนี้ครับ หลอกขึ้นมาทางซ้ายนะครับก่อนที่จะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนยิงลูกนี้ไม่เหลือซากนะครับถือว่าเป็นการยิงทีมเก่าด้วยนะครับกลับมารอบนี้อดิศักดิ์ทำประตูได้อีกแล้วนะครับจากนั้นนาทีที่ 38 นะครับชนาธิปสงกสินแผงฤทธิ์นะครับผ่านบอลเรียกว่าโต้กลับมาจากครึ่งสนามนะครับก่อนจะผ่านบอลให้กับเกลเต้าซิลวาจับด้วยขวานะครับและยิงด้วยซ้ายลูกนี้นะครับดูครับ เป็น 3-0 นะครับครึ่งแรก SCG เมืองทองนำบุรีรัมย์ห่างถึง 3-0 เรียกว่าช็อกแฟนบอลบุรีรัมย์ทั้งสนามเลยนะครับช่วงครึ่งหลังนั้นบุรีรัมย์พยายามที่จะโหมบุกอย่างหนักแต่ว่าไม่สามารถทำประตูได้นะครับเมืองทองได้ประตูย้ำชัยจากเคลซิวาอีกครั้งหนึ่งนะครับจบเกมนะครับเมืองทองบุกมาชนะ 3-0 นะครับเกมนี้ต้องบอกว่าทางบุรีรัมย์เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนด้วยเพราะว่าเวสลีย์กองหน้าชาวบราซิลของบุรีรัมย์นั้นถูกไล่ออกจากสนามนะครับจากชนะในเกมนี้ของเมืองทองนะครับส่งผลให้บุรีรัมย์นั้นหยุดสถิติไร้พ่าย
บอโด่งทางเสาสอง
45 นัดนะครับโดยที่เมืองทองมี 18 แต้มบุรีรัมย์มี 17 คะแนนนะครับอีกคู่หนึ่งที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตคู่นี้นะครับแบงค็อกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ BEC เทโรสนะนะครับ
ออกมาเสาสองมี สรรเสริญ แล้วไหนก็ปริด แกลับมาเข้าทางเหลี่ยมนี้แล้วยิงโดยสลักโอ้โห 1-0 นะครับขึ้นนำจนได้ โอที่หลบให้นะครับ
เป็นแบงค็อกที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับได้ 3 ประตูจากศศลักษณ์ไหปักโคงนาทีที่
โอ้กลายเป็นประตูที่รอคอยนี่ ศศลักษณ์เปิด
33 และมาริโอจูลอฟสกี้นะครับทำ 2ลูกนาทีที่
ขาคู่หาครับเดนตู้ไหลต่อให้กับไมโลยูลอฟสกี้หนีได้แล้วก็สองประตู
79 และ 90 นะครับทำให้แบงค็อกนั้นมี 19 คะแนนขึ้นมารั้งตำแหน่งจ่าฝูงได้สำเร็จนะครับแบงค็อกโชว์ผลงานได้เยี่ยมจริงๆนะครับโดยเฉพาะ
โอ้ตัวสำรองครับมาริโอยูลอฟเกมนาวใหม่มีตัวขยับนะครับ มาที่ศศลักษณ์และส่ง ตาตุ้ม
มาริโอจูลอฟสกี้ที่ฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
มาแต่ว่าไม่สุดครับมาไม่ทัน
จังหวะการประสานงานที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
เรามาดูผลการแข่งขันของไทยลีกเมื่อวานที่ผ่านมากันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างชลบุรีนะครับเปิดบ้านเสมออาร์มี่ไป
ที่น่าสนใจคือ การเล่น
1-1 ครับราชนาวีเสมอราชบุรี 0-0 สุโขทัยถล่มชนะโอสถสภาไป 5-2 นะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับแพ้คาบ้านต่อบางกอกกลาส 1-3 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านต่อเมืองทองไป 0-3 นะครับพัทยายูไนเต็ดนะครับเอาชนะ BBCU 3-2 ศรีสะเกษชนะนครราชสีมา 1-0 สุพรรณบุรีนะครับเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิล 1-0 นะครับและแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะ BC เทโรสนะ 3-0 นะครับตอนนี้ทางแบงคอกยูไนเต็ดนำเป็นจ่าฝูงตามมาด้วยเมืองทองและบางกอกกลาส FC นะครับ